แรกน่าจะเป็นข้อ ไหนคะ นะฮะข้อที่จะตัดออกคือข้อไหนรู้ใช่ไหมฮะข้อ4เบอร์4ต้องตัดออกเพราะอะไรสลอนไง สลอนไหนใครลองทำกริยาสลอนซิทำกริยาซิสลอนทำ verb ซิ สลอนคืออะไร
ไม่มี
ย่อไปหมดเลยมันเป็นตัวขยายหรือเปล่าฮะ
ครับ
สลอนมันขยายมันไม่สามารถเป็น verb ฮะ verb to สลอนกริยาสลอนมันไม่มีฮะอันนี้เราตัดได้เลยไม่ใช่แน่อีกอันหนึ่งสัมมาคารวะหรือเปล่า ถูกไหมฮะสัมมาคารวะคือเป็นอะไรนะแบบว่า
เป็นวิเศษ เป็น
ความอ่อนมีความอ่อนน้อมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเป็นนามป่ะคะเป็นนามค่ะเป็นนามถูกไหมฮะเป็นนามค่ะสัมมาคารวะมีสัมมาคารวะนะฮะฉะนั้นเนี่ยเบอร์4คงไม่เอาเพราะตามโจทย์ต้องเป็นกริยาทุกคำกริยาทุกคำ ค่ะเหลือ1เหลือ2แล้วก็เหลือ3เหลือ1เหลือ2เหลือ3นะฮะน้องตัดให้ครูก่อนดีกว่าเราลุ้นดีกว่าจะตัดข้อไหนทิ้งฮะอย่าตัดข้อถูกนะฮะเราจะให้ตัดข้อผิดนะฮะ <laughs> โอเคฮะ ขอเชิญน้องตัดริบบิ้นฮะ
ตัดข้อสามครับ
ทำไมฮะ
สมดุลมันไม่ใช่กริยาครับผม
ได้ เป็นกริยาได้ได้สิ
ได้
ได้ทำไมจะไม่ได้ได้ไง ก็อะไรเดียมันก็สมดุลกันอย่างเงี้ยได้ค่ะเป็นกริยาได้เบอร์3ไม่ได้เพราะคำว่าบัณฑูร บัณฑูรเนี่ยเป็นนามเลยนะบัณฑูรแปลว่าคำสั่งค่ะเป็นคำสั่งของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชอย่างนี้ค่ะเป็นคำสั่งนะฮะตรงนี้เราต้องตัดอันนี้ยากนิดนึงเนาะรู้สึกยากไหมครับอันนี้ก็เป็นการวัดความรู้นิดนึงอันนี้ก็เข้าขั้นยากนิดนึงน้องๆต้องอดทนนิดนึงนะฮะจะได้เก่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเบอร์3ก็ไม่ใช่คำตอบเหลือเบอร์1กับเหลือเบอร์2ค่ะ น้องค่ะ
เบอร์หนึ่งครับเลือกเบอร์หนึ่ง
เบอร์1ถูกหรือตัด
ถูกครับ
ถูกแล้วนี่เบอร์ไหนถูก
คิดว่าถูก
เบอร์หนึ่งตามเพื่อน
ตามเพื่อน <laughs> เรียกว่าตามกระแสนะ เลือกเบอร์1ซึ่งเป็นคำตอบที่ทำให้น้อง
เป็นติด
คิดว่าแอดมิชชั่นติดมาถ้าเราเลือกเบอร์1
ติด
ติดค่ะเก่งมากเลยค่ะหมายเลข1ค่ะเอาเดี๋ยวครูถามกันสิอันเรามาคุยกันอย่างนี้ก่อนแล้วเบอร์1กล้ำกลืนเป็นกริยาได้ ใช่ไหมเป็นกริยาได้ถูกไหมฮะกล้ำกลืนก็รู้อยู่แล้วว่ากล้ำกลืนนะฮะ กำสดแปลว่าอะไรฮะ
เศร้า
เศร้าเศร้าเป็นกริยาเสียใจเจ็บปวดอะไรอย่างนี้นะฮะถลิงล่ะฮะ แปลว่าอะไรฮะภาษาแปลเป็นภาษาคนหรือคนธรรมดาพูดกันคือขึ้นหรือเปล่าเหมือนเถลิงราชคือขึ้นครองราช ประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบเนี่ยจะต้องเลือกข้อ1นี่แหละค่ะเบอร์2ผิดอยู่คำว่ากัลบกค่ะน้องกัลบกนี่นะฮะมันเป็นนามค่ะหมายถึงช่างตัดผมถ้าเราอ่านในพระไตรปิฎกเราจะรู้ว่าจะมีพระรูปหนึ่งท่าน ท่านเนี่ยนะฮะเคยเป็นกระบกคือเป็นช่างตัดผมแล้วก็มาบวชในพระพุทธศาสนานะฮะก็คือพระอุบาลีอะไรแบบนี้นะคะคำตอบคือหมายเลข1นะฮะอันนี้ก็คือข้อ19ค่ะขออนุญาตข้ามไปเลยเราไปดูข้อ21 20ขู่ข้ามนะฮะขออนุญาตไปดู21กันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาข้อ20ฮะเอา21เลยนะฮะโจทย์ถามบอกว่าส่วนของแบบฟอร์มข้อนี้ดีข้อนี้ดีค่ะข้อสอบคนออกข้อสอบนี่ต้องแบบว่าออกดีค่ะเพราะว่ามันไม่เป็นความจำแล้วมันก็มันต้องใช้การตัดสินใจนิดนึงนะส่วนของแบบฟอร์มการขอกู้ยืมเพื่อการศึกษาค่ะ รู้ใช่ไหมเราไม่มีเงินเราก็ไปขอกู้ยืมเขาเนี่ยนะฮะต่อไปเนี้ยต้องกรอกข้อมูลของบุคคลใด1 2 3 4ชื่ออายุจบการศึกษาชั้นแล้วก็ขณะนี้กำลังทำอะไรอยู่นะฮะควรจะต้องเติมอะไรเข้าไปครับบิดามารดาผู้ปกครองพี่น้องหรือว่าผู้ขอกู้ยืมค่ะ นะฮะห้องส่งตะโกนมาแล้วนะคราวนี้ขออนุญาตน้องดรีมก่อนเลยค่ะ
ตามห้องสดครับพี่น้องครับ
เลือกพี่น้องค่ะแล้วก็น้องบาสค่ะ
พี่น้องเหมือนกันครับ
เลือกพี่น้องนะฮะวันนี้นี่นะฮะเราจะได้รู้กันแล้วว่านครศรีธรรมราชเนี่ยจะถูกหมดทุกข้อหรือเปล่านะฮะ ขออนุญาตค่ะน้องเอาอย่างนี้แล้วกันเพื่อไม่ให้จะเป็นการว่าเหมือนกับครูจะแบบ แสดงโชว์พาวอยู่คนโชว์พาวนี่พูดไปง่ายๆคือแบบแสดงความสามารถคนเดียวน้องๆมาช่วยครูด้วยแล้วกันนะฮะ ทำไมถึงไม่เลือกบิดามารดาคะ ทำไมไม่เลือกเบอร์หนึ่งอ่ะใครได้ว่ามา
จากตารางนะครับมี1 2 3 4บิดามารดาคงไม่ถึง4คนนะครับ
ใช่ฮะบิดามารดาก็คือต้องมีเป็นคู่ <laughs> แต่สี่มันก็คู่อยู่นะแต่สองคู่ใช่ไหมฮะใช่มีแค่สองคนก็พอทำไมต้องมีถึงสี่คนใช่ไหมเพราะงั้นเบอร์หนึ่งตัดออกอ่ะเธออธิบายต่อแล้วเดี๋ยวครูจะช่วยด้วยทำไมไม่เลือกผู้ปกครองล่ะคะ
ผู้ปกครองส่วนมากจะมีแค่คนเดียว
ใช่แล้วจะมีแค่คนเดียวคิดอย่างนี้ป่ะคะน้องแค่น้องคิดได้น้องเก่งแล้วดีมากฮะเอาล่ะแล้วไม่เลือกเบอร์สี่ผู้ขอกู้ยืมล่ะฮะ
ผู้ขอกู้ยืมก็มีคนเดียวแล้ว
ถูกต้องค่ะก็ต้องมีคนเดียวแต่พี่น้องสามารถมีได้หลายคนใช่ไหมฮะงั้นคำตอบคือหมายเลข
สาม
3ค่ะดีมากน้องเมืองคอนเก่งกันมากๆเลยทุกข้อนี่โอ้สุดยอดนะฮะอ่ะข้อนี้ก็ข้ามไปเราไปดูอุ๊ตายแล้วน้องขาเมื่อกี้กูข้ามข้อ20ไปเอากลับมาดู20อีกทีแล้วกันนะฮะข้อ20โจทย์ถามบอกว่าคำประพันธ์ต่อไปนี้มีลักษณะการใช้ภาษาแบบใดค่ะ แบบไหน ทางเลือกคือทางหลักจะตายหนักหรือตายเบาเพื่อนคิดจะเป็นเขาหรือขนนกที่ล่องลอยสายน้ำมิรอท่าและเวลาที่รอคอยควรที่จะล่าถอยหรือเดินล่าเข้าฝ่านำค่ะ เอาล่ะตรงนี้นะฮะก็อาจจะมีคำศัพท์ที่เป็นเทคนิคหรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า technical term ของวิชาภาษาไทยนิดนึงนะฮะก็เรามาเริ่มต้นตรงนี้อธิบายให้น้องก่อนเพราะว่าให้ความรู้กับน้องๆที่อยู่ม.ต้นด้วยมัธยมต้นนะฮะรวมทั้งท่านผู้ชมทั่วไปด้วยพรรณนาเป็นยังไงจ้าน้องดรีม พรรณนา
พรรณนาคือเหมือนกับ อธิบายให้เห็นภาพยิ่งขึ้นคือขยายเยอะๆอะครับ
ใช่คือถ้าบรรยายเราเล่าเรื่องธรรมดาอย่างบอกว่าวันนี้อาจารย์ปิงมาสอนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอันนี้บรรยาย แต่ถ้าพรรณนาต้องแบบโอ้โหการเดินทางนี่เป็นยังไงแบบเห็นภาพมากๆถูกไหมฮะหรือถ้ากูบอกว่าหน้าน้องนี่มีสิวนะฮะหน้าน้องนี่มีสิวเนี่ยนะฮะบรรยายแต่ถ้าโอ้โหหัวนี่ปูดออกมาจนแบบกี่นิ้วกี่นิ้วเนี่ยพรรณนาเลยนะฮะไม่หานี่เป็นการยกตัวอย่างอาจจะไม่มีนะฮะหรือถ้ามีก็บังเอิญนะฮะโอเคฮะเราก็แซวกันไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้พรรณนาตรงลงเข้าใจ
เห็นภาพพจน์ด้วย
ครับ
แต่สมมติครูบอกว่าฉันบีบสิวบรรยายหรือพรรณนา
บรรยาย
บรรยาย
บรรยายไหนลองพรรณนาสิ
หนองเละออกมาเลย
<laughs> ได้ฮะบีบจนเอาหัวดีกว่าเอาหัวสิวดีกว่านะอุยตายแล้วบอกว่าหนองเลยเหรอฮะแบบหัวเนี่ย กระฉูดใส่กระจกอย่างนี้เลยนะฮะอันนั้นคือพรรณนา
ครับ
ได้ใช่ไหม เข้าใจ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย จะพูดว่าชาย วันนี้ฉันไปเที่ยวทะเลที่นครศรีธรรมราชบรรยายหรือพรรณนา
บรรยายครับ
พรรณนาสิ เร็วนิดหนึ่งเพราะว่าเวลาไม่รอท่าไม่รอท่าฮะ ทำไม
เที่ยวทะเลที่นครศรีธรรมราชก็แล้วรอกคลื่นพริ้วเป็นระริกระริกอะไรประมาณเนี้ยครับ <laughs> ซึ่งมันพรรณนาใช่
ใช่ใช่ใช่แต่ไม่ควรใช้ละลิกจ้ะ <laughs> เกือบถูกจ้ะเกือบถูกนั่นแหละแต่คือเหมือนกับขยายเยอะๆอ่ะเขาเรียกว่าพรรณนานึกออกป้าโอเคค่ะน้องใช้ได้ ปฏิภาคคืออะไร
คือกล่าวแบบขัดแย้งกันหรือเปล่าครับเหมือนกับ
ใช่วิเก่งจังเลยขัดแย้งกันค่ะน้องคือการขัดแย้งปฏิภาคปฏิภาคมันก็เหมือนกับว่าเราเป็นปฏิปักษ์กันหรือเปล่าปฏิปักษ์คือเป็นศัตรูฉะนั้นพูดจามันขัดแย้งในตัวมีคำที่ขัดแย้งในตัวเองนะฮะขัดแย้งนะฮะน้องๆเรียกว่าปฏิภาคกันค่ะใช้ความขัดแย้งทีนี้มีบางคนบอกอาจารย์ปิงแล้วใช้ความขัดแย้งนี่มันแล้วมาเรียนทำไมในวรรณคดีเอามันเกิดความสวยได้สวยบางคนคิดว่าการแต่งตัวนี่นะครูอธิบายเป็นการแต่งตัวแล้วกันอย่างเวลาแต่งตัวต้องแต่งให้กลืนกันแต่บางทีแต่งสีตัดกันก็สวยต่อไปไวยพจน์อ้าวทวนนิดนึงไวยพจน์แปลว่าอะไรมีเพิ่งเรียนไอพิราชลำยองอะ
การหลักคำ
ฮะ
เออ
คำที่ความหมาย
เหมือนกัน
เหมือนกันใช่ฮะแล้วก็เบอร์สี่อธิบายรู้จักอธิบายไหม อธิบายแปลง่ายๆคือ
เป็นขั้นเป็นตอน
สอ
สอน
นคือการสอนอธิบายไงให้ความรู้นั่นแหละคือการสอนนะโอเคอย่างเมื่อกี้ครูบอกว่าไงนะอย่างไอ้แบบบีบหัวสิวบีบหัวสิวนี่แค่เล่าเรื่องบีบจนอะไรนะ หัวไม่เอาน้องนะหัวเนี่ยนะกระเด้งกระเด็นออกมาตรงกระจกอันนี้พรรณนาไม่ได้สอนเลยแต่ถ้าเป็นวิชาเลขเห็นไหมฮะพอมาเริ่มต้น x คืออะไรก็เริ่มสอนแล้วว่าเริ่มสอนก็อธิบายแล้วฮะนะอ่ะโจทย์ถามบอกว่ามีลักษณะการใช้ภาษาแบบไหนพร้อมไหมยังคะครูเชื่อว่าน้องๆเมืองคอนทุกคนต้องตอบได้แน่นอนค่ะเพราะคำตอบคือตัวเลือกข้อ ใช่แล้วค่ะดีมากค่ะหมายเลข2ค่ะปฏิภาคอยากถามว่ามันปฏิภาคกันยังไงทางเลือกแต่กลับบอกว่าคืออะไรนะทางหลัก ใช่ไหมจริงๆทางหลักมันคือแบบมันก็คือเหมือนกับเขียนขัดแย้งกันตะหนักตายหนักหรือตายเบาเอาขัดแย้งกันอีกละเห็นไหมเขาจะเอาคำนี้มันขัดแย้งกันแล้วก็มีอะไรนะเนี่ยจะเป็นภูเขาหรือจะเป็นขนนกที่ล่องลอยเขาคือหนักหรือเปล่าแต่ขนนกนี่มันล่องลอยอะไรแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็มีอีกฮะอะไรนะเนี่ยควรจะเดินล่าถอยหรือจะเข้าฝ่านำจะถอยหรือจะแบบจะสู้ต่อไปเหมือนขัดแย้งกันตลอดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือตัวเลือกข้อ2นะ คำตอบเป็นแบบนั้นค่ะอ่ะต่อไปเบอร์15ค่ะข้อไหนมีจุดมุ่งหมายในการส่งสารต่างกับข้ออื่นค่ะ จุดมุ่งหมายนะฮะในการส่งสารต่างกับข้ออื่นแสดงว่าต้องมี3ข้อเนี่ยมีจุดมุ่งหมายในการส่งสารเหมือนกันยกเว้นมีข้อหนึ่งอ่ะไม่ใช่ฮะ <laughs> นะคะและคำตอบเนี่ยน้องก็ จะเลือกข้อไหนนะคะระหว่างนี้นะฮะเราคงจะยังไม่เฉลยไปเลยเพราะว่าถ้าเฉลยไปเลยนะฮะน้องๆทางบ้านก็จะแบบไม่ได้คิดฮะให้เวลาแกคิดนิดหนึ่งพิจารณานิดหนึ่งนะฮะ ขออนุญาตอ่านด้วยเพื่อเป็นการ ฆ่าเวลาแล้วก็ไม่ใช่ฆ่าเวลาฆ่าความเงียบนะฮะ ระรอกน้ำระรินรวยระยับพิบ ระยิบพาเรานะฮะเบอร์2พี่เลงแลดูกระแสสายสมุทรละลิ้วสุดสายตาเห็นฟ้าขวางไก่ฟ้ามาตัวเดียวเดินท่องเที่ยวเลี้ยวเหลี่ยมเขาอันคดอื่นหมื่นคดกำหนดแน่เว้นเสียแต่ใจมนุษย์สุดกำหนดค่ะแล้วก็ได้คำตอบไปยังคะ ได้ไหมฮะคำตอบที่ถูกอ่ะเราเริ่มที่อะไรก่อนน้องบาสค่ะ
เลือกข้อหนึ่งครับ
เลือกข้อหนึ่ง
ครับ
ยังไม่อย่าเพิ่งบอกเหตุผล <laughs> เก็บไว้ก่อนน้องนะคะ
แล้วข้อสี่ครับ ข้อสี่
อย่าเพิ่งบอกเหตุผลนะ1 4นะฮะอ่ะ ที่เหลือนะฮะตะโกนนะฮะเราต้องใช้พลังเยอะๆนะฮะวัยรุ่นเขาบอกว่าเนี่ยตอนนี้เราสะสมพลังเอาไว้อยู่ในตัวพลังศักนะฮะเมื่อแสดงออกมาก็จะเห็นศักยภาพของเราถูกไหมฮะ น้องเลือกข้อ4หมดเลยอ่ะมีเธอเลือกข้อ1 <laughs> แต่ไม่แน่นะความแปลกอาจจะเป็นอาจจะถูกก็ได้นะทำไมเลือกข้อ1ฮะ
มันเพราะดี
อ๋อข้อ1มันเพราะ <laughs> ข้ออื่นก็แอบเพราะอยู่นะ
ครับ ข้ออื่นแลดู ว่าจะ เศร้าๆนิดนึงครับ เหมือนว่า
ไก่ฟ้าเศร้า
ไฟฟ้า
ดูสายสมุทรเห็นมองไปแล้วโอ้โหมีฟ้ามาขวางมหาสมุทรเศร้าเลย
เศร้าเพราะว่าฟ้ามาขวาง
ไม่สามารถไปต่อได้
ไม่
<laughs> คิดอย่างนั้นเหรอ
ครับ
คิดอย่างนั้นเหรอ
ครับ
อันคดอื่นหมื่นคดกำหนดแน่เว้นเสียแต่จะมนุษย์เศร้า แล้วลอกอันนี้สวย ทำไมน้องเลือกข้อ4จ๊ะ
ก็เหมือนกับอันอื่นมันประมาณว่าพรรณนาธรรมชาติอย่างเดียวไหมครับแต่เหมือนกับข้อที่สี่คือเหมือนกับมาผูกกับใจมนุษย์อะไรประมาณนี้หรือเปล่าครับไม่แน่ใจ สอนมีก็อันนี้มันสอนด้วยแล้วก็อันนี้แค่ บอกเฉย
อันนี้สองคนก็เลือกแล้วนะฮะเธอเห็นด้วยเขามา
เห็นด้วยครับ
แล้วเธอเห็นด้วยเขามา ที่เขาเลือกข้อ4เห็นด้วยมา เขาเข้าใจมาแลกความคิดเห็นกันอะ เขาบอกว่าเขาเห็นด้วยกับเธอถ้าเธอเห็นด้วยกับเขามา
ๆเห็นด้วยครับ เห็นด้วยครับ
งงอะไรกันคะ ถ้าเธอเห็นด้วยกับเขาเธอก็ต้องไปเลือกข้ออะไร ข้อหนึ่งถ้าเธอเห็นด้วยกับเขาเธอจะมาเลือกข้อ4มา
ไม่เห็นด้วยก็ได้
งงนั่นเองเกิดตื่นเวทีนะฮะไก่ตื่นฮะสรุปแล้วเนี่ยนะฮะคำตอบที่ถูกต้องคือตัวเลือกข้อ4ค่ะคืออย่างนี้ค่ะน้องบาสหมายเลข1นะฮะเนี่ยค่ะ1หมายเลข2แล้วก็หมายเลข3เนี่ยครูเขากำลังพูดธรรมชาติหรือเปล่าน้องแต่เบอร์4กำลังพูดถึงมนุษย์หรือเปล่ามันก็คือจุดมุ่งหมายในการส่งสารคือพูดคนละเรื่องอะ ถูกปะเบอร์หนึ่งไม่ว่าอันเนี้ยไอ้ดูไอ้ธรรมชาติเบอร์2ก็ไอ้เนี่ยมันระล่องน้ำระร่องน้ำใช่ไหมเบอร์2ก็เป็นอะไรนะ มหาสมุทรถูกไหมฮะแล้วเบอร์3ก็พูดถึงเนี่ยพวกศาสตร์นะฮะไก่ฟ้าแต่เบอร์4นี่พูดถึงใจคนเราว่าเนี่ยแหมมันกำหนดไม่ได้คนเราบางทีแบบเขาเรียกว่ารู้หน้าแต่ไม่รู้ อันนี้ก็ผ่านกันไปนะฮะข้อ24ค่ะ ข้ามไปข้อ24นิดนึงค่ะ24นะฮะขออนุญาตดูตรงบทกลอนนิดนึงนะฮะอย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะฮะน้องๆค่ะข้อไหนมีในเนี่ยเป็นคำถาม ในแปลว่าอะไรคะ ในยะแปลว่าอะไร เธอเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาออกข่าวชอบออกบ่อยอะนะฮะเอ๊ะพูดอย่างนี้มีนัยยะอะไรหรือเปล่านัยยะแปลว่า
ความหมายแฝง
ความหมายมีความหมายฮะมีความหมายอย่างเงี้ยนะฮะมีความหมายเป็นคำถามสรุปคืออันไหนเป็นคำถามนะคะและข้อนี้นะฮะครูจะอ่านช้าๆ